เหรียญ อัฐ ดีบุก ตราพระมหามงกุฎด้านหลังพระแสงจักร ช้างยืนพื้น อยู่กลางกงจักรเหรียญสมัยรัชกาลที่ 4 ปีพ.ศ. 2405 สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC ฮะนี่คือด้านหน้าของเหรียญ อัฐ ดีบุกเนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่ 4 ด้านหลังพระแสงจักรช้างยืนพื้นหันหน้าไปทางซ้าย เป็นเหรียญเก่าโบราณที่น่าเก็บสะสมอย่างมาก FC ฮะช่วยกันอนุรักษ์เหรียญของชาวไทยเรานะช่วยกันอนุรักษ์ถ้าถามทางด้านราคายังไม่ราคาไม่ค่อยแพง FC ฮะซื้อขายกันก็อยู่ที่หลักร้อยสวยๆจัดๆก็น่าจะถึงหลักพันเช่นเดียวกัน โอเคเนาะนี่คือเหรียญ อัฐ ดีบุกสมัยรัชกาลที่ 4 ปีพ.ศ. 2405